อันดับแรกก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะดูสิครับนี่ก็คือหน้าตาบ้านนอกของผมนะวันนี้พี่ได้ทำการเข้ามาในป่านะครับ ดูนี่สิครับวันนี้พี่ซื้อประทัดมาทดลองนะฮะโอเค ทดลองในเมืองตำรวจมันเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะทดลอง ที่บ้านนอกของพี่เองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองกันเลยเดี๋ยวพี่จะทำการทดลอง จุดแล้วก็จะโยนใส่ลงไปในนี้นะฮะดูซิว่ามันจะทำให้ท่อพี่แตกได้ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ไปตั้งกล้องก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ โอเคเดี๋ยวพี่จะถอยมาประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ไม่แนะนำให้น้องๆเล่นในบ้านนะครับออกมาเล่นนอกๆบ้านหน่อย เห็นไหมครับโอ้โหสินค้าพี่วันนี้เยอะมากเลยฮะ ดูนี่สิครับ เห็นไหมฮะดูนี่สิครับ ว้าว โอเค เดี๋ยวจะทำการจุดลงไป หนึ่งลูกก่อนนะฮะนี่นะฮะ การจุดลงไปหนึ่งลูกก่อนนะมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่จุดแล้วพี่ก็จะวิ่งเลยนะ โอเคเดี๋ยวพี่จะทำการจุดหนึ่งลูกก่อนนะฮะ โอ้สุดยอดไปเลยครับ โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับ โอเค เมื่อกี้พี่ทำการจุดไปลูกเดียว แต่รอบนี้เดี๋ยวพี่จะจุด2ลูกนะฮะ โอเค ทำการจุดแล้วเราก็จะวิ่งกันเลย มันอันตรายมากนะฮะเราต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะครับ เอ้ยลมมันแรงครับน้องๆเอาใหม่ ว้าวมันสุดยอดไปเลยครับผม ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมครับโอ้โหมันดังมากเลยนะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูในท่อนะดูซิว่า ข้างในท่อมันจะมีการสึกหรออะไรหรือเปล่านะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ หลังจากจุดเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปดูใกล้ๆกันครับ ว้าวดูนี่สิครับ มันมีเศษของลูกบอลอยู่ในท่อนะฮะ โอเค หลังจากที่พี่จุดเข้าไปจำนวนแค่3ลูกนะฮะมันไม่สามารถทำให้ท่อแตกได้นะเพราะว่าท่อมันหนามากนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปชมคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย